สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
Facebook เพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านได้โพสต์แฉตำรวจยศพันตำรวจโทสังกัดสน.บุคโลเรียกรับเงินผู้เสียหาย ระบุว่าสารวัตรคนละครึ่ง เรื่องมาจากอดีตเพื่อนร่วมงานยืมเงินแสนกว่าแล้วไม่คืนจนมีการแจ้งความดำเนินคดีที่สน.บุคโล และจบลงด้วยการเจรจาตกลงผ่อนจ่ายเป็นงวด แต่ก็โดนเบี้ยวตั้งแต่งวดแรก ผู้เสียหายโทรหาสารวัตรยศพันตำรวจโทเจ้าของคดีว่าจะทำอย่างไร เจอขอแบ่งครึ่งสวนกลับมา แบ่งสารวัตรสิ แบ่งคนละครึ่ง เดี๋ยวสารวัตรจะทวงให้ มันต้องคนละครึ่งดีวะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไม่งั้นก็ไม่ได้คืนหรอก โอเคตามนี้คนละครึ่ง ก็ไม่รู้ได้มาทุกบาททุกสตางค์คนละครึ่ง ก็ทวงเองไม่ได้ก็ต้องคนละครึ่ง ก่อนหน้านั้นที่โรงพักก็ทำทีที่เล่นทีจริงขอส่วนแบ่งมาแล้วครั้งหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีการโพสต์คลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นการสนทนาระหว่างผู้เสียหายและตำรวจคนดังกล่าว ขณะที่สน.บุคโลก็ได้โพสต์ Facebook ชี้แจง ระบุว่าสน.บุคโลไม่ได้นิ่งนอนใจ เร่งรัดดำเนินการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายแล้ว
ครับดีครับ
ครับสวัสดีครับสารวัตร
ครับ
สะดวกคุยไหมครับ
คุยมาเลยคุยมาเลยเร็ว
โอเค
ครับ
คือผม ที่มีคดีกับ เรื่องคดีฉ้อโกงอะครับที่เป็นเพื่อนกันแล้วก็มาโกงเงินเอาเงินไปแสนกว่าบาทอะครับ
เออเออแล้วเป็นไงก็วันนั้นมาตกลงกันแล้วมันว่าเขาว่าไงอ่ะ
ก็ที่ทำสัญญากันว่าจะชดใช้เดือนละ20,000
อืม
ก็คือกำหนดเมื่อวานนี้ก็คือเขาไม่ได้ใช้ไม่ได้ชดใช้ครับ
อ่า เอาอีกแล้ว
ใช่ครับ
อืม
ก็เลยจะมาปรึกษาว่า ยังไงต่อดี
เหรอ โอ้ยก็แบ่งสวัสดีแล้วเดี๋ยวสวัสด แบ่งคนละครึ่งเดี๋ยวสวัสดจะทวงให้
แบ่งยังไงอะ
เออมันต้องคนละครึ่งดีวะ เออ
<laughs>
ไหนๆก็ไหนๆแล้วไม่งั้นไม่ได้คืนหรอกโอเคตามนี้คนละครึ่ง
อืม คือเราครึ่งคือยังไงฮะ
เอ้าได้มาก็คนละครึ่งไง
หมายถึงว่า100,000คือคนละครึ่ง
ทำไมรู้ว่าได้มาทุกบาททุกสตางค์อะคนละครึ่ง
อื
ทวงเองไม่ได้อ่ะมันต้องคนละครึ่งดิเออ
ม ไม่ก็ งั้นผมดำเนินคดีจำคุกไปเลยละกัน
จำคุกยังไงอ่ะเอาวันนั้นเราไปยอมเขาแล้วอ่ะ
อ้าว ก็ในสำนวนที่ลงบันทึกก็คือให้ผมดำเนินคดี
เออก็ดำเนินคดีไปดิเอาไงก็เอา
ครับ
เออ
ก็คือผมไม่รอแล้วอ่ะผมถ้าทำอะไรไม่ได้ผมก็
พอไม่ได้ปุ๊บ อืมก็ไปทวงเขาที่บ้านดิเออ
อืม อ๋อ
เออไปทวงเลยที่บ้านน่ะเอาตังค์กูคืนมาเอาเมียไปด้วย
<laughs>
ช่วยกันทวง
ต้องอย่างนั้นเลยเหรอครับ
เออเอาอย่างเงี้ยเอาได้แล้วก็ว่ากันเอา
ก็ ดำเนินคดี
เอาตามนี้แหละเอาขับรถอยู่เดี๋ยวก็ว่ากันเออ
จำคุก ครับ อ๋อครับ โอเค
เอ
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ